ร้านสเต็กข้างทางที่ขายได้รายได้วันละหลักหมื่นเขาทำยังไง วันนี้ไอเดียสร้างตัวมีคำตอบครับ
ผมคิดว่ามันเป็นอาหารแบบแนวใหม่ในแม่สายนะส่วนส่วนมากคนแม่สายเขาก็จะกินพวกบะหมี่อาหารตามสั่งอะไรทั่วไปครับ
อ๋อสเต็กยังไม่มี
ใช่มีแต่ว่ามีน้อยครับแล้วคนอ่าทางร้านจะมีเป็นเบอร์เกอร์สเต็กกับสปาเกตตี้ครับผม
ครับ
จุดเด่นของร้านก็เป็นเบอร์เกอร์นะครับ
อ๋อยอดที่เคยทำได้สูงสุดนี่วันละเท่าไหร่
ก็ หลักหมื่นนะครับ
อ๋อเป็นหมื่น
เยอะสุดเป็นหมื่นใช่ครับผมคิดว่าผมภูมิใจทุกออเดอร์นะครับ
โอ้
ออเดอร์ที่สั่งเข้ามาก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพวกผมอะครับให้พวกผมได้มีรายได้มีอาชีพในการทำในการต่อยอดอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ
ผมว่ามันอยู่ที่ความนุ่มของเนื้อนะครับ
การหมัก
ใช่ครับ
อ่า
เทคนิคในการหมักก็จะแตกต่างจากร้านอื่นนะครับ
ครับ ครับ
ระบบที่เอามาใช้เหรอก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ลดเวลาในการแบบจดออเดอร์หรืออะไรประมาณนี้ด้วยครับ